สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะพาทุกคนไป เดินเล่นสวนสุขภาพนะครับกำลังจะออกจากบ้าน พอดีซื้อ ที่แขวนคอสำหรับ ติดโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ลองใช้เป็นครั้งแรกขณะที่เราขับรถดูว่ามันจะมีลักษณะภาพเป็นยังไงนะครับ คิดว่าคงเห็นนะฮะมันคล้องคอตอนนี้คล้องคอทุกคนคงรู้จักนะครับ ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ ติดไว้กับตัวไอ้จับ ที่คล้องคอสำหรับถ่ายวิดีโอนะครับ เราไปเดินทางไปสวนสุขภาพ ใกล้บ้านกันเลยครับ ประมาณสัก 3 กิโลครับ ไปกันเลย 3:30นะครับตอนนี้ วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ มีเมฆ กลางคืนก็จะตกบ้างนะครับ ตอนที่ผมขับรถแล้วก็ใส่ตัวนี้ผมก็ ชำเลืองเห็นจอนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามัน ไม่เห็นชัดนะครับ ขับรถไปด้วยก็ไม่กล้ามองนะฮะ ไม่รู้ว่าภาพที่ออกมามันจะเห็นแต่พวงมาลัยรถหรือเปล่าเห็นถนนไหมนะครับ ถ้าเห็นถนนด้วยก็สวยเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเห็นถนนด้วยก็จะเอาลง โพสต์ในคลิปนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนสายรองนะครับของอำเภอนะครับ ถ้าสายหลักก็จะเป็น ถนนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้ก็เป็นสายรอง กว้างใช้ได้ครับ รถไม่เยอะนะฮะ ยกเว้นช่วง นักเรียนเลิกโรงเรียนหรือว่าตอนก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ อ๋อวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยฮะไม่มีรถนักเรียนฮะ ถ้าเป็นวัน ธรรมดาก็ รถไปรับนักเรียนก็จะมาเต็มไปหมด <coughs> วันนี้วันเสาร์ครับ <coughs> ตรงนี้คืออยู่อำเภอสันป่าตองนะครับสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ฮะ นี่คือสภาพ คร่าวๆของอำเภอสันป่าตองนะครับ ลักษณะ ถนนหนทาง บ้านช่องนะครับนี่ผมจะยกมันขึ้นนิดหน่อยถ้ายกขึ้นอันนี้ถือไว้นะครับมันก็จะเห็นประมาณนี้นะฮะ ข้างทาง อันนี้ ย่านนี้จะเป็น ไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับถ้ามีก็ มี เนี่ย บ้าน หลังใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับสันป่าตอง ชีวิตก็ ต่างคนต่างอยู่แต่ก็ มีมา พูดจาทักทายกันได้อยู่นะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นสวนสุขภาพประจำหมู่บ้านนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนมา เดินเท่าไหร่ เราจะไปที่โน่นเลยติดถนนใหญ่เลยนะฮะ จากนี้ไปก็ จะถึงถนนใหญ่แล้วก็คือถนนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นย่านใกล้ๆถึงย่านตลาดแล้วนะฮะ เมื่อกี้มันเป็นหมู่บ้าน ที่ผมอยู่นี่ก็ห่างจากถนนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมาประมาณ3 กิโลนี่แหละจากที่เราเริ่มมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าภาพมันดีก็ถือว่าสวยเลยนะฮะก็คือตอนนี้เราไม่ต้องถือนะฮะใช้คล้องคอ ถ้าเอาตั้งเป็นขาตั้งไว้ก็มันก็ โยกๆเลยนะฮะ ขับรถเลี้ยวโค้งหน่อยมันก็จะตก ย่านนี้ก็จะเป็นย่านตลาดนะครับ ตลาดอยู่ซ้ายมือนี่นะฮะ ใหญ่มากครับตลาดเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง9 โมงเช้า นี่สี่แยกนะครับ เขาเรียกสี่แยกทุ่งเสี้ยว เราก็จะเลี้ยวขึ้นไปทาง อำเภอเมืองเชียงใหม่ฮะ นี่ฮะย่านตลาดตอนนี้เริ่มขายกับข้าวเย็น ตลาดครับตลาดทุ่งเสี้ยวตลาดทุ่งเสี้ยว มีอาหารการกินครับข้ามมาประมาณ 3 4 5 โมงก็ มาซื้อ ของกันได้ ส่วนพวกหมูพวกอะไรไก่อะไรก็มีร้านห้องแอร์นะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียน ทุกวันศุกร์ก็จะมี ตลาดตรงหน้าโรงเรียนทุ่งเสี้ยวนะครับ รถเยอะมาก วันนี้เป็นวันเสาร์ไม่มีครับ ที่เราไปเดินเล่นก็จะติดกับโรงเรียนทุ่งเสี้ยวนี่แหละฮะเป็นสวนสุขภาพ ของกรมทางหลวงนะครับแขวงการทาง ก็เข้ามาแวะเข้าห้องน้ำหรือว่ามาพักผ่อนได้นะครับ เปิดตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะฮะ ไม่มีใครสักคนมีแต่ผมคนเดียว เนี่ยครับ มีแต่ผมคนเดียวครับเราจะไปเดินตรงโน้นนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ตรงโน้นนะครับ นี่เราได้ลองกล้อง ผมเอารถเบนซ์มานะครับเบนซ์ ในรถก็ไม่มีอะไรฮะขากล้องตัวนั้นเวลาเราใช้มันก็สะดวกไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า เอาห้อยคอเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในลงรถนะครับ ตรงนั้นก็ถนนใหญ่ที่เราออกมาเมื่อกี้ เนี่ยครับเห็นกล้องไหมครับ <laughs> ก็จะอยู่คล้องคอประมาณนี้นะครับ วันนี้อยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลย ออกมาเดินเล่นซะบ้างครับ ไม่ใช่การออกกำลังกายแค่มาเดินเล่น เขาเรียกว่าแค่ขยับก็เหมือนกับออกกำลังนะครับ จะมีภารโรงหรือว่าคนงานเขาเฝ้าอยู่นะฮะ มีลานจอดรถมันมีรถใครสักคันนะครับมีแต่รถผมคันเดียว มันอาจจะยังเช้าอยู่ครับประมาณ 3:30 ห้องน้ำอยู่ตรงโน้นนะครับใครมาแวะผ่านมาก็แวะเข้าห้องน้ำได้นะครับสะอาดมาก เนี่ย จะมีลานให้เดินเล่นนั่งเล่น แล้วก็เครื่องออกกำลัง แล้วก็ลานกิจกรรมนะครับ จะโยคะหรือจะเล่นคุยกันก็ได้ตรงนี้ก็เครื่องออกกำลังนะฮะ 3:30ก็ยังไม่มีใครมา จะมีทางเดิน วนไปวนมานะครับเนี่ยไปได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราลองเดินไปทางนี้ก่อนเพราะว่า ตรงขวามือมันจะร้อนทางนี้มันจะมีต้นไม้อยู่นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปตกปลาเพราะว่า ทำธุรกิจเกี่ยวกับ สุขภาพ ผิวพรรณ ตกปลาก็หน้าดำก็เลย ยังไม่อยากไปนะฮะ <laughs> รอให้รวยอีกนิดนึงก็จะไปตกอยู่ ตอนนี้ปั๊มเงินก่อนนะฮะ ใครที่สนใจสั่งจะใช้สินค้าของแอมเบย์ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะแอดไลน์ไปนะฮะ มีทางเดินเล่นนะครับ สวยงาม มาเดินตรงนี้ก็ดีครับไม่มียุงฮะ หายใจสะดวกสบาย ตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียน อาคารของโรงเรียน แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังนะครับเดินวันละนิดละหน่อยอยู่แต่ในบ้านครับเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน ไปนั่งดื่มนั่งดริงก็ดื่มจนเบื่อครับ <laughs> ดื่มจนเบื่อ พอดื่มเสร็จก็กลับไป นอน นอนตื่นมาก็รู้สึก ปวดหัว เดินออกกำลังบ้างก็ดีครับ โอ้เย็นดีฮะ ก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้ไปถ่ายคลิปอย่างอื่นก็โอเคครับ ไม่ว่าจะเป็นตกปลาหรือจะอะไรก็ได้นะครับ ส่วนคลิปของผมก็ขอเป็นคลิป เดียว ม้วนเดียวจบนะครับ ไปตัดต่อมันไม่ไหวไม่คุ้มครับเพราะว่า เราไม่ได้มีชื่อเสียงดังเหมือน ยูทูบเบอร์คนอื่นนะครับ ตัดคลิปทีหนึ่งก็แสบหูแสบตาได้เงินไม่ถึง5 บาท10 บาทเสียเวลาครับ แต่ไม่แน่ถ้าว่าหน้าดังก็จะตัดอยู่เนี่ยอันนี้เขาตัด ยอด ไม้สวยงามไม้ประดับข้างในข้างนอกมันก็จะเป็นไม้ไผ่ ของที่คนอื่นนะฮะ หน่อไม้ถ้าจะหลายแซ่บ ใครที่อยู่อีสานก็ เห็นหน่อไม้นี่ก็โอ้โหเอาไปกิน หน่อไม้รวกไม้ไผ่ฮะ อ๋อตรงนี้เขายังไม่ตัดหญ้า ไม่เป็นไรครับของฟรีไม่ได้เสียตังค์ครับเดินเล่น นี่ฮะพกยาดมมาด้วยครับ <laughs> หายใจสะดวก ตรงโน้นไม่แน่ใจว่าบ้านใครฮะ อยู่นอกรั้วฮะ บ้านหลังเล็กๆ โอ้ยเดินรอบนี้ก็ประมาณกี่เมตรนะ200 เมตรได้ครับ เหงื่อซึมได้อยู่ นี่ต้นมะขาม อันนี้ต้นไม้สัก มะขามนี่ใหญ่มากครับ น่าจะเป็น100 ปี นี่ต้นลูกว่า นี่ต้นตะขบต้นตะกบตะขบ ภาษาเหนือเรียกตะกบตะกบ มันจะมีหน่วยหน่วยลูกมันนะลูกมันจะเป็น ยังไม่สุก อ๋อนี่ไง ใครไม่โอ้มันเน่า นี่ ตาขบตะกบ เขาก็ทำปุ๋ยคอก เนี่ยเดินฝ่าแดดอย่างนี้ก็เจอแสง UV เข้าไปเต็มๆวันนี้ก่อนออกบ้านไม่ได้ใส่ครีมกันแดดที่จริงมีอยู่ในรถครับมันยังไม่ได้ใส่เมื่อกี้ครับ เพราะคิดว่า คงจะไม่ได้เดินหลายรอบรอบเดียวก็พอแล้ว <laughs> แล้วก็จะนั่งแล้วครับ โอ้ ต้นไม้ใหญ่ ฉำฉาจำจุรี ใหญ่มาก นั่นก็ ไอ้แม่เลี้ยงก็หน้ามืดมาแล้วครับหน้าเขียวมาแล้ว ฝนเมฆ มามืดอีกแล้วถ้ากลับบ้านช้าก็โดนฝนครับ ขี้เกียจล้างรถอีก <laughs> นี่ครับห้องน้ำครับ ห้องน้ำ พื้นที่ในอำเภอสันป่าตองเชียงใหม่นะก็ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับใครที่ สนใจจะมาซื้ออยู่ที่หลบน้ำท่วมสันป่าตองจุดนี้นะครับจุดทุ่งเสี้ยวเนี่ยน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนใครอยากจะมาอยู่ก็ เชิญได้นะครับ รู้สึกยืนตรงนี้เย็นดีฮะ น้ำไม่ท่วมครับเพราะว่า มันสูงกว่า แม่น้ำเยอะครับ แต่ถ้าติดถนนอย่างนี้ไร่หนึ่งก็ประมาณ 4-5 ล้านอยู่นะ ไร่ 4-5 ล้านอยู่ ถ้าแปลงใหญ่ๆก็ประมาณ2.5 ล้าน 3 ล้าน ถ้าเป็นไร่เดียวๆนี่ก็ 4-5 ล้านนะครับ ถ้างานหนึ่งนี่ไม่ค่อยมีขายนะเพราะว่าส่วนมากมันจะเป็น ประมาณไร่หนึ่งแล้วก็6 ไร่ 5-6 ไร่ ถ้าซื้อก็30 ล้าน 30 ล้าน 20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าซื้อไร่เดียวหรืองานเดียวก็มีแต่มันจะไม่ได้ถมสวย มีแต่หายากครับก็ประมาณ สัก2 ล้านเนาะงานหนึ่งนะ2 ล้าน2.5 ล้านอะไรประมาณนี้ ติดถนนนะครับ เพราะว่ามันแปลงเล็กก็จะแพงกว่าแปลงใหญ่ ถ้าถมแล้วนะ ไอ้ที่ว่า4-3 4-5 ล้านนี่ก็คือถมแล้วนะ ถ้ามันต่ำก็ไม่ถึงฮะ ถ้าเป็นที่นาอะไรก็ไม่ถึงนะฮะ บ่อเลี้ยงปลาเสียทีเขามันจะเปลี่ยนน้ำมันเนาะน้ำมันอ๋อมันเป็นอันนั้นฮะ เป็น ตะไคร่ โดนแดดก็จะทำให้มีไอ้ตะไคร่ขึ้น เปลี่ยนไปก็เป็นอีก นะฮะก็มีจุด นั่งเล่น จะทำอะไรก็ทำไปอันนี้ลมมาเริ่มมาแล้วครับ เย็นแล้วฮะ เย็นมาเดี๋ยวก็ตามด้วยฝน มันชอบก็คือตรงที่มันไม่มีคนวุ่นวายนะ เราไม่ต้องไปแย่งใครหายใจนะ อีกสัก 4-5 โมงก็จะมีสักเกิน 2-3 คน 4 คน 5 คนอะไรเงี้ยไม่เยอะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ นี่อะไรนั่งเหรอ อ๋อหมุน นี่ก็ยืนหมุน จับข้างบนนี่ อันนั้นนั่งอันนี้ยืน อันนั้นอะไร นี่ทำอะไรเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าเขาเรียกว่าออกแรงแขนหรือเปล่าดึงมาเออใช่จริงๆมันจะดึงมาก็จะยก <laughs> น้ำหนัก เนี่ย ถ้าเรายกตรงนี้ดึงมา มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ให้หรือคนจะนอน ตรงนี้แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นก็ได้ ออกกำลังแขน ไม่ไหว ออกกำลังแขนก็ยกแก้ว น้ำแข็งก็พอแล้วครับ อันนี้ก็คงจะปั่น อันนี้คงจะปั่นนะฮะ ปั่นตรงนี้ จักรยาน นี้ก็คงจะ ตัวน้ำหนักเหมือนกันลูกตุ้มน้ำหนักอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็มาจับตรงนี้ นั่งแล้วก็ ดันขึ้นมาให้ตัวน้ำอันนี้มันจะดึงขึ้นนะ จะเป็น นั่งหันหลังเข้าชนนี่ฮะ ส่วนในตัวโน้นก็ เป็นยืน สลับขา สลับขาตรงนี้ฮะ สองข้าง ข้างหนึ่งก็เหยียบตรงนี้ แกว่งไปแกว่งมาจับมือตรงนี้เดี๋ยวมันตก นั่นก็จะเป็น ที่นั่งเล่นแล้วก็เป็นกิจกรรม สวยดีฮะ แค่นี้ก็เหงื่อซึมแล้วครับ อยู่ในบ้านก็เปิดแอร์เหงื่อไม่ออก ก็ได้เป็นการฝึก ใช้กล้องด้วยนะครับ นี่ผมถอดมันออกมา ก็เนี่ยถือไว้ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่แวะเข้ามาชมนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับช่องเรา เอาไว้ดูเพลินๆนะครับ ครับโชคดีนะครับขอบคุณครับที่มาแวะชมครับขอบคุณครับ บ๊ายบายเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะถ่ายมาลงให้เรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ